บางครั้งในโลกของกีฬาฟุตบอล เรามักจะได้ยินเรื่องราวของนักเตะที่เกิดมาเพื่อช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อการแข่งขันที่โลกทั้งโลกจับตามอง และเพื่อสร้างตำนานที่ไม่เคยมีมาก่อน หนึ่งในนั้นคือคีเลียน เอ็มบัปเป้ ชายหนุ่มจากบองดี้ ผู้ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นนักฟุตบอล แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความฝัน และความยิ่งใหญ่ในสนามแข่งขันระดับโลก ความเร็ว ความเฉียบคม และความมั่นใจในตัวเองทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่โลกต้องหันมาจับตามองในทุกๆการแข่งขัน และบางเกมที่เขาได้ลงสนาม มันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้ทั้งโลกต้องยอมรับว่า เอ็มบัปเป้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้เล่น แต่เป็นปรากฏการณ์ที่แท้จริงของวงการฟุตบอล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Power Play ช่องของเราจะพาคุณไปสนุกกับเรื่องราวต่างๆ ในโลกของกีฬา ทั้งการแข่งขัน เทคนิค และแรงบันดาลใจจากนักกีฬา หากย้อนเวลากลับไปในปี 2018 ที่ประเทศรัสเซีย ฟุตบอลโลกได้กลายเป็นเวทีสำคัญ ที่ทำให้ชื่อของเอ็มบัปเป้ก้องไปทั่วโลก เขาเพิ่งอายุเพียง 19 ปี แต่กลับทำในสิ่งที่แม้แต่ตำนานบางคนยังไม่เคยทำได้ การวิ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ การยิงประตูที่แม่นยำ และการเล่นที่ไม่เกรงกลัวใคร ทำให้โลกทั้งใบต้องตั้งคำถามว่า นี่คือผู้เล่นที่จะก้าวขึ้นมาเป็นราชาคนใหม่ของวงการฟุตบอลหรือไม่ เกมที่ฝรั่งเศสพบกับอาร์เจนตินาในรอบ 16 ทีมสุดท้าย คือหนึ่งในนัดที่โลกไม่เคยลืม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการประกาศตัวตนของเอ็มบัปเป้บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ภาพในวันนั้นยังคงชัดเจนในความทรงจำของแฟนบอลทั่วโลก เอ็มบัปเป้ที่วิ่งจากแดนของตัวเอง ทะยานขึ้นไปข้างหน้า ความเร็วเกือบ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้กองหลังอาร์เจนตินาไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ การลากบอลของเขาเหมือนลูกศรที่พุ่งตรงไปยังเป้าหมาย และเมื่อเขาถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ มันก็เป็นการบอกกับโลกว่าชายคนนี้ไม่ธรรมดา และหลังจากนั้นการยิง2ประตูของเขาก็ได้เปลี่ยนการแข่งขันธรรมดาให้กลายเป็นตำนาน การที่วัยรุ่นเพียง 19 ปี สามารถพาทีมชาติฝรั่งเศสผ่านเข้ารอบได้อย่างสง่างาม ทำให้โลกต้องยกย่องว่า เอ็มบัปเป้คือดาวรุ่งที่เจิดจรัสที่สุดในยุคนั้น แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะในรอบชิงชนะเลิศกับโครเอเชีย เอ็มบัปเป้ก็ยังคงเป็นคนที่สร้างความต่าง เขายิง1ประตูสุดสวยจากนอกกรอบเขตโทษ และทำให้ฝรั่งเศสก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 2 ได้สำเร็จ ประตูนั้นไม่ใช่เพียงการยิง แต่เป็นการประกาศต่อโลกว่า เขาคือคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำยุคใหม่ และในวัยเพียง 19 ปี เขาก็ได้จารึกชื่อตัวเองเคียงข้างเปเล่ ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยยิงประตูในนัดชิงฟุตบอลโลกเมื่อยังเป็นวัยรุ่นเช่นกัน โลกไม่เคยลืมภาพวันนั้น เอ็มบัปเป้ชูถ้วยฟุตบอลโลก ใบหน้าเต็มด้วยรอยยิ้มและความภาคภูมิใจ มันไม่ใช่เพียงชัยชนะของฝรั่งเศส แต่เป็นชัยชนะของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กลายเป็นฮีโร่ของประเทศ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความฝันของคนรุ่นใหม่ทั่วโลก เขาไม่ได้เป็นแค่ผู้เล่น แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจว่า หากคุณมีความมุ่งมั่นและความสามารถ คุณก็สามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกได้แม้จะอายุอย่างน้อยก็ตาม และเมื่อโลกคิดว่าฟุตบอลโลก 2018 คือจุดสูงสุดแล้ว เอ็มบัปเป้ก็ยังคงเดินหน้าสร้างความยิ่งใหญ่ต่อไป การแข่งขันยูโร 2020 แม้ฝรั่งเศสจะไม่ประสบความสำเร็จตามที่หวัง แต่ก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เอ็มบัปเป้แข็งแกร่งขึ้น เขาไม่ได้ปล่อยให้ความผิดหวังมาทำร้ายตัวเอง ตรงกันข้าม เขากลับใช้มันเป็นเชื้อไฟในการก้าวสู่เวทีฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ และนั่นคือการแข่งขันอีกครั้งที่โลกได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเขาในแบบที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 กลายเป็นหนึ่งในนัดที่ถูกยกให้เป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสมัยใหม่ ฝรั่งเศสพบกับอาร์เจนตินา เกมที่เต็มไปด้วยดราม่า ความกดดัน และช่วงเวลาที่โลกทั้งโลกหยุดหายใจ สำหรับเอ็มบัปเป้แล้ว มันไม่ใช่เพียงการเล่นในรอบชิง แต่มันคือการพิสูจน์ว่าเขาคือคนที่จะก้าวขึ้นมาแทนที่ตำนานทั้งหลาย เขาแบกรับความหวังของทั้งชาติ และเขาก็ไม่ได้ทำให้ใครผิดหวัง ในนัดนั้น เอ็มบัปเป้ยิงได้ถึง 3 ประตู หรือแฮตทริกในรอบชิงฟุตบอลโลก สิ่งที่แทบไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ เขากลายเป็นนักเตะคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ ที่ทำแฮตทริกในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกต่อจากเจฟเฮิร์สในปี 1966 และแม้ว่าในท้ายที่สุด ฝรั่งเศสจะแพ้ให้กับอาร์เจนตินาในการดวลจุดโทษ แต่ชื่อของเอ็มบัปเป้ก็ถูกจารึกว่า เขาคือหนึ่งในนักเตะที่สร้างความยิ่งใหญ่ที่สุดบนเวทีโลก แม้ในวันที่ทีมของเขาไม่ได้เป็นฝ่ายชนะ การยิง 3 ประตูในเกมที่เต็มไปด้วยความกดดันสูงสุด แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ เอ็มบัปเป้ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยยอมถอย และไม่เคยปล่อยให้แรงกดดันมาทำร้ายเขา ในขณะที่โลกทั้งโลกกำลังพูดถึงลิโอเนลเมสซี่ และการปิดฉากเส้นทางในฟุตบอลโลกด้วยแชมป์ที่รอคอย เอ็มบัปเป้ก็ยืนหยัดในฐานะผู้สืบทอดยุคใหม่ ที่พร้อมจะเป็นศูนย์กลางของฟุตบอลโลกต่อไป หลายคนกล่าวว่าแม้เอ็มบัปเป้จะไม่ได้ชูถ้วยในปี 2022 แต่เขาก็ชนะใจแฟนบอลทั้งโลกไปแล้ว เพราะสิ่งที่เขาทำคือการแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมการแข่งขัน แต่มันคือการต่อสู้ การพิสูจน์ และการประกาศว่าความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้จากความกล้าและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ชื่อของเขาถูกยกขึ้นมาในฐานะนักเตะที่ไม่เพียงแค่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ และสิ่งนั้นเองที่ทำให้เขายิ่งใหญ่กว่าผลลัพธ์สุดท้าย
หลังจากภาพประวัติศาสตร์ในกาตาร์ปี 2022 โลกฟุตบอลไม่อาจหันหลังให้กับชื่อคีเลียน เอ็มบัปเป้ได้อีกต่อไป ความยิ่งใหญ่ของเขาไม่ได้หยุดอยู่ที่การยิงแฮตทริกในรอบชิงฟุตบอลโลก แต่ยังต่อเนื่องไปสู่ความเป็นผู้นำที่แท้จริงของทีมชาติฝรั่งเศส เขาแสดงให้เห็นว่าตนเองคือศูนย์กลางของยุคสมัยใหม่ เป็นผู้เล่นที่แบกรับทั้งความกดดัน ความหวัง และความฝันของแฟนบอลหลายล้านคนเอาไว้บนบ่า และทุกครั้งที่เขาก้าวลงสนาม แววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่เพียงแค่เล่นฟุตบอล แต่กำลังต่อสู้เพื่อสร้างตำนานที่โลกจะต้องพูดถึงไปอีกหลายสิบปี การแข่งขันระดับโลกที่เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเวทีฟุตบอลโลก แต่รวมถึงเวทีที่เต็มไปด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ เช่น ลีกของยุโรปแชมเปี้ยนส์ลีก และการแข่งขันที่ทำให้เขาต้องดวลกับยอดนักเตะแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นลีโอเนล เมสซี่ คริสเตียโน โรนัลโด เนย์มาร์ หรือแม้แต่ดาวรุ่งรุ่นใหม่ที่กำลังพยายามขึ้นมาแย่งบัลลังก์ เขาไม่ได้เป็นเพียงนักเตะในเกมเหล่านี้ แต่เป็นศูนย์กลางที่ทำให้การแข่งขันกลายเป็นการต่อสู้แห่งเกียรติยศ หนึ่งในค่ำคืนที่โลกฟุตบอลไม่ลืม คือการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องเผชิญหน้ากับบาร์เซโลนาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายปี 2021 เกมนั้นคือจุดประกาศศักดาของเอ็มบัปเป้อีกครั้ง เมื่อเขาลงสนามที่คัมป์นู สนามเหย้าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และแรงกดดัน เขากลับแสดงออกถึงความนิ่ง ความมั่นใจ และความเฉียบคมที่เหนือชั้น การยิงแฮตทริกใส่บาร์เซโลนาต่อหน้าฝูงชน และต่อหน้าตำนานอย่างเมสซี่ คือการบอกกับโลกว่า ผมคืออนาคตของฟุตบอล ในคืนนั้นเขาไม่เพียงแต่ทำให้ปารีสได้เปรียบมหาศาล แต่ยังทำให้ผู้คนเชื่อมั่นว่า เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นที่รับช่วงต่อจากรุ่นพี่ทั้งหลายได้อย่างแท้จริง เสียงเชียร์ เสียงตะโกน และความตกตะลึงของแฟนบอลบาร์ซ่าเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ของเขา เพราะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมายิงได้ถึง 3 ประตูที่สนามแห่งนี้ และทำให้โลกต้องยอมรับว่าเอ็มบัปเป้คือผู้เล่นที่พร้อมจะครองยุคสมัย การแสดงออกในค่ำคืนนั้น สะท้อนถึงจิตใจนักสู้ เขาไม่หวั่นเกรงต่อแรงกดดัน ไม่หวั่นเกรงต่อชื่อเสียงของคู่แข่ง และไม่หวั่นเกรงแม้กระทั่งต่อการเปรียบเทียบกับตำนานที่ยืนอยู่ตรงหน้า เอ็มบัปเป้ใช้เท้าและหัวใจของเขา พิสูจน์ว่าเขาสามารถสร้างโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ได้ทุกครั้งที่ลงสนาม และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากผู้เล่นทั่วไป หากมองย้อนกลับไป การแข่งขันระดับโลกที่เอ็มบัปเป้สร้างชื่อเสียงนั้น มีทั้งในเสื้อทีมชาติและสโมสร แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เขามักจะก้าวขึ้นมาเปล่งประกายในช่วงเวลาสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเกมที่เดิมพันด้วยเกียรติยศ เกมที่โลกจับตา หรือเกมที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะจบลง แต่เขากลับเป็นคนที่เปลี่ยนผลลัพธ์ได้ ในฟุตบอลโลก 2022 รอบรองชนะเลิศกับโมร็อกโก แม้เอ็มบัปเป้จะไม่ได้ยิงประตูเอง แต่การเคลื่อนไหวของเขา การดึงกองหลัง และการสร้างพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม ได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่พาฝรั่งเศสผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่ เพราะเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่จากการยิงประตู แต่จากการสร้างโอกาส การทำให้ทีมมีชีวิตชีวา และการทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขามีบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ โลกฟุตบอลชื่นชมความเร็วของเขา แต่สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือความเข้าใจเกมอย่างเฉียบคม เขาไม่ได้วิ่งโดยไร้ทิศทาง แต่ทุกก้าวทุกการขยับล้วนมีเป้าหมายและแผนการ เอ็มบัปเป้ไม่ใช่เพียงนักเตะที่ใช้พรสวรรค์ แต่เป็นนักเตะที่ใช้สมองและจิตใจร่วมด้วย และสิ่งนี้เองที่ทำให้เขาสามารถแบกทีมชาติฝรั่งเศสและสโมสรขึ้นสู่ระดับสูงสุดได้ ภาพจำอีกอย่างหนึ่งที่โลกไม่ลืม คือหลังจบเกมนัดชิงฟุตบอลโลก 2022 ที่ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่ออาร์เจนตินา เอ็มบัปเป้ยืนอย่างสงบนิ่ง แม้จะเจ็บปวด แม้จะผิดหวัง แต่เขาไม่ยอมแสดงความอ่อนแอ เขามองไปข้างหน้าราวกับจะบอกกับแฟนบอลและโลกทั้งโลกว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ แล้วแววตานั้นก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่หลายล้านคน เข้าใจว่าความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การชนะเสมอไป แต่คือการลุกขึ้นได้แม้ในวันที่แพ้ ความยิ่งใหญ่ของเอ็มบัปเป้ในเวทีโลกจึงไม่ใช่การทำประตู ไม่ใช่เพียงการคว้าแชมป์แต่การสร้างโมเมนต์ที่ตรึงหัวใจผู้ชมทั่วโลก เขาทำให้ผู้คนรักฟุตบอลมากขึ้น ทำให้เด็กๆหลายคนใฝ่ฝันอยากเป็นเหมือนเขา และทำให้ชื่อของเขากลายเป็นคำตอบเมื่อใครสักคนถามว่า ใครคือผู้เล่นที่โลกจับตามองที่สุดในยุคนี้ และในเส้นทางข้างหน้า โลกยังคงรอว่าในการแข่งขันระดับโลกครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลก 2026 หรือแชมเปี้ยนส์ลีกปีต่อๆไป เอ็มบัปเป้จะสร้างช่วงเวลาใหม่ๆ ที่ทำให้โลกต้องหยุดหายใจอีกครั้ง เขายังคงอยู่ในวัยที่สามารถพัฒนาได้มากกว่าเดิม และทุกครั้งที่เขาก้าวลงสนาม โลกก็ยังคงเฝ้าดูด้วยหัวใจที่เต้นแรง นี่คือสิ่งที่ทำให้ชื่อของเขาไม่ใช่เพียงนักเตะที่เก่งแต่เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ เพราะความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การครองถ้วยรางวัล แต่คือการทิ้งเรื่องราวที่โลกจะพูดถึงเสมอ
เมื่อพูดถึงการแข่งขันระดับโลกที่เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ที่สุด เราไม่อาจมองข้ามความจริงที่ว่า เขาเป็นผู้เล่นที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของฟุตบอลสมัยใหม่ โลกในยุคนี้ไม่ได้วัดกันแค่ในสนาม แต่ยังวัดกันในสายตาของแฟนบอลนับล้านคนผ่านหน้าจอทั่วโลก ทุกการเคลื่อนไหว ทุกสัมผัสบอล ทุกการยิงล้วนถูกจับตามอง และสำหรับเอ็มบัปเป้เขาเข้าใจสิ่งนี้เป็นอย่างดี ในแต่ละเกมที่สำคัญ เขามักจะเล่นด้วยความมั่นใจที่เหนือชั้น ราวกับรู้ว่าแฟนบอลหลายล้านคนกำลังรอคอยสิ่งที่เขาจะสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหลบกองหลังอย่างสง่างาม หรือการยิงประตูที่เด็ดขาด สิ่งนี้แหละกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้โลกต้องตกหลุมรักในสไตล์การเล่นของเขา ฟุตบอลโลก 2018 เป็นการแจ้งเกิด ฟุตบอลโลก 2022 เป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ และสิ่งที่โลกกำลังเฝ้ารอ คือฟุตบอลโลก 2026 ที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นเวทีที่เอ็มบัปเป้จะชูถ้วยอีกครั้ง พร้อมทั้งสร้างประวัติศาสตร์ในฐานะนักเตะที่ครองยุคอย่างแท้จริง
นอกจากฟุตบอลโลกและแชมเปี้ยนส์ลีกแล้ว ยังมีอีกหลายเวทีที่เอ็มบัปเป้ได้สร้างร่องรอยแห่งความยิ่งใหญ่ เช่น ลีกเอิงฝรั่งเศส แม้หลายคนมองว่าลีกนี้อาจไม่เข้มข้นเท่าพรีเมียร์ลีกหรือบุนเดสลีกา แต่ความจริงคือลีกเอิงคือเวทีที่ทำให้เอ็มบัปเป้ได้แสดงความสม่ำเสมอ เขายิงประตูมากมายจนกลายเป็นดาวซัลโวหลายสมัย การทำลายสถิติต่อเนื่องในประเทศบ้านเกิดทำให้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในฝรั่งเศส และยืนยันว่าความสามารถของเขาไม่ได้วูบวาบ แต่ยืนระยะได้อย่างแท้จริง เกมที่ปารีสแซงแชร์แก๊กแมงพบกับบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2021 ก็เป็นอีกค่ำคืนที่โลกได้เห็นความอันตรายของเขาในระดับสูงสุด เมื่อเขาใช้ความเร็วทะลุแนวรับอันแข็งแกร่งของทีมเยอรมัน และซัดประตูได้อย่างเฉียบขาด เอ็มบัปเป้ไม่ได้เพียงแค่ยิง แต่เขาเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมการแข่งขันด้วยความเร็วและไหวพริบ ทุกครั้งที่เขามีบอลกองหลังคู่แข่งก็เหมือนจะไม่รู้ว่าจะหยุดเขาอย่างไร ความยิ่งใหญ่ของเอ็มบัปเป้ในสนามโลกไม่ได้เกิดจากสถิติเท่านั้น แต่เกิดจากโมเมนต์ที่คนดูจำได้ตลอดไป โมเมนต์ที่ทำให้ผู้คนลุกขึ้นยืนและส่งเสียงเชียร์ โมเมนต์ที่กลายเป็นบทสนทนาในหมู่แฟนบอลทั่วโลก ตัวอย่างเช่น การยิงจุดโทษที่เด็ดขาดในรอบชิงฟุตบอลโลก 2022 หรือการทำประตูในช่วงเวลาที่ทีมกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่คนทั้งโลกไม่อาจละสายตา อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ในเวทีระดับโลก คือบุคลิกและความเป็นผู้นำ แม้อายุยังไม่มาก แต่เขาแสดงออกถึงความเป็นผู้นำทั้งในสนามและนอกสนาม เสียงของเขามีน้ำหนักต่อเพื่อนร่วมทีม การยืนหยัดเคียงข้างเพื่อนยามแพ้ หรือการฉลองร่วมกันยามชนะทำให้เห็นว่าเขาไม่ได้เล่นเพื่อตัวเอง แต่เล่นเพื่อทีม เพื่อชาติ และเพื่อแฟนบอลที่อยู่เบื้องหลัง การแข่งขันยูฟ่ายูโร 2020 แม้จะเป็นบทเรียนที่เจ็บปวด เพราะฝรั่งเศสถูกเขี่ยตกรอบจากสวิตเซอร์แลนด์ในการดวลจุดโทษ และเอ็มบัปเป้พลาดในการยิงจุดโทษครั้งสำคัญ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตครั้งใหญ่ เขาไม่เคยซ่อนความผิดหวัง แต่เลือกที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ และใช้มันเป็นแรงผลักดัน นี่คือสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกจดจำว่า เอ็มบัปเป้ไม่ใช่เพียงผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่เมื่อชนะ แต่ยังยิ่งใหญ่แม้ในวันที่แพ้ หลายครั้งที่สื่อและแฟนบอลมักจะนำชื่อของเขาไปเปรียบเทียบกับโรนัลโดและเมสซี่ ว่าเขาจะสามารถก้าวขึ้นไปครองความยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับเขาได้หรือไม่ แต่สิ่งที่เอ็มบัปเป้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว คือเขาไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เขาเป็นเอ็มบัปเป้ในแบบของเขา เขามีสไตล์ มีพลัง และมีเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ และเส้นทางนี้กำลังถูกเขียนขึ้นด้วยหมึกทองที่โลกทั้งโลกได้เห็น การแข่งขันระดับโลกบางครั้งไม่ได้หมายถึงถ้วยรางวัลเสมอไป แต่มันคือเวทีที่ผู้เล่นแสดงตัวตน และเอ็มบัปเป้ก็ทำสิ่งนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกครั้งที่เขาสวมเสื้อทีมชาติฝรั่งเศส โลกจะได้เห็นนักรบผู้พร้อมสู้จนวินาทีสุดท้าย และทุกครั้งที่เขาสวมเสื้อปารีสซังโลกจะได้เห็นนักเตะที่พร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับสโมสร ความยิ่งใหญ่ของเอ็มบัปเป้จึงไม่ได้เกิดจากเกมใดเกมหนึ่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการต่อเนื่องของช่วงเวลาเหล่านั้น ตั้งแต่เกมกับอาร์เจนตินาในปี 2018 เกมชิงชนะเลิศในปี 2022 เกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาร์เซโลนา และเกมใหญ่ ๆ อีกมากมาย ที่เขาแสดงให้โลกเห็นว่า เขาคือคนที่พร้อมจะยืนอยู่บนเวทีนี้ไปอีกนาน หากมองลึกลงไป ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง คือการที่เขาทำให้ผู้คนเชื่อว่า ฟุตบอลคือกีฬาที่เต็มไปด้วยความหวัง ทุกครั้งที่เอ็มบัปเป้มีบอลในเท้า ผู้ชมจะรู้สึกได้ทันทีว่า อะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ความรู้สึกนั้นคือสิ่งที่ผู้เล่นเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์สามารถมอบให้ได้ และเอ็มบัปเป้ก็คือหนึ่งในนั้น เขาเป็นผู้เล่นที่ทำให้เรานึกถึงความตื่นเต้นแบบเดียวกับที่โลกเคยรู้สึก เมื่อได้เห็นเปเล่ในปี 1958 โรนัลโดในปี 2002 หรือเมสซี่ในปี 2011 เอ็มบัปเป้คือชื่อที่ถูกจารึกไว้แล้ว ในรายชื่อผู้เล่นที่สร้างความทรงจำให้กับโลกทั้งโลก และยังคงจะสร้างต่อไปในทุกการแข่งขันที่เขาลงสนาม
ความยิ่งใหญ่ของคีเลียน เอ็มบัปเป้ในการแข่งขันระดับโลกไม่ได้หยุดอยู่เพียงการทำประตูหรือการคว้าแชมป์แต่ยังสะท้อนออกมาในความสามารถที่จะดึงดูดสายตาของคนทั้งโลก เขาเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ทำให้แฟนบอลไม่อาจละสายตาจากเกมการแข่งขันได้ ทุกจังหวะที่เขามีบอลในเท้า คือช่วงเวลาที่ผู้คนทั่วโลกพร้อมใจกันลุกขึ้นยืน และจับจ้องอย่างตั้งใจ เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะได้เห็นประตูอันน่าทึ่ง การเลี้ยงที่เหลือเชื่อ หรือการสร้างสรรค์โอกาสที่เปลี่ยนชะตาของเกมในวินาทีนั้น หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้กลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคของเขา ก็คือการรับมือกับแรงกดดันบนเวทีโลก ความกดดันที่แฟนบอลนับล้านฝากความหวังไว้ ความกดดันจากการถูกเปรียบเทียบกับตำนานอย่างเมสซี่หรือโรนัลโด และความกดดันจากการต้องรักษามาตรฐานที่สูงที่สุดในทุกๆเกม แต่เอ็มบัปเป้กลับเลือกที่จะใช้แรงกดดันนั้นเป็นพลังขับเคลื่อน เขาไม่เคยหลบหนีจากความคาดหวัง แต่กลับยืนหยัดและพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือคนที่พร้อมจะสร้างยุคสมัยของตัวเอง การแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชื่อของเขาถูกยกขึ้นมาในระดับที่เหนือกว่าแค่ดาวรุ่ง หรือนักเตะพรสวรรค์ แต่คือการก้าวขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่
ในเกมรอบชิงชนะเลิศกับอาร์เจนตินา เอ็มบัปเป้ถูกกดดันอย่างหนัก ทีมของเขาตามหลังอยู่ และโลกส่วนใหญ่เรื่องเชื่อว่าฝรั่งเศสคงพ่ายแพ้แน่นอน แต่ในช่วงเวลาไม่กี่นาที เขากลับยิง2ประตูติดกัน เปลี่ยนจากความจนหวังเป็นความหวัง และตามมาด้วยการยิงจุดโทษที่ 3 เพื่อทำแฮตทริกในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก แม้ว่าสุดท้ายทีมชาติฝรั่งเศสจะไม่ได้ชูถ้วย แต่โลกทั้งโลกก็ต้องยอมรับว่าเอ็มบัปเป้คือฮีโร่ของการแข่งขันครั้งนั้น เขาไม่เพียงแค่ต่อสู้ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขายืนหยัดต่อหน้าสถานการณ์ที่โหดร้ายที่สุด และใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อพาทีมกลับมาให้ได้ ภาพที่เขายิงประตูอย่างมั่นใจ ท่ามกลางสายตาหลายร้อยล้านคนทั่วโลก กลายเป็นหนึ่งในภาพที่ติดตรึงในความทรงจำของผู้คน และนั่นคือสิ่งที่เรียกได้ว่าความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่เพียงแต่ในระดับทีมชาติ เอ็มบัปเป้ยังสร้างชื่อเสียงในเวทียุโรปกับสโมสร ปารีสแซงต์แชร์แกลง แม้ว่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะยังไม่เป็นของเขา แต่ค่ำคืนที่เขาทำแฮตทริกใส่บาร์เซโลนาในปี 2021 หรือการยิงประตูสำคัญใส่บาเยิร์นมิวนิกล้วนเป็นเครื่องยืนยันว่าเขาสามารถสร้างความต่างในเกมใหญ่ ๆ ได้อย่างแท้จริง ในเกมเหล่านั้นเขาไม่ได้เพียงแสดงพรสวรรค์ แต่ยังแสดงถึงความเยือกเย็น ความมั่นใจ และความเด็ดขาดในช่วงเวลาที่กดดันที่สุด การแข่งขันระดับโลกที่เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ที่สุด จึงไม่ได้หมายถึงเกมใดเกมหนึ่งโดยเฉพาะ แต่คือการรวมกันของทุกช่วงเวลา ทุกการต่อสู้ และทุกครั้งที่เขาลงสนามด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม ความยิ่งใหญ่ของเขามาจากการที่เขาเป็นผู้เล่นที่โลกไม่อาจละสายตาได้ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทะลุแนวรับด้วยความเร็วระดับสายฟ้า หรือการยิงที่แม่นยำราวกับเป็นศิลปินในสนาม ทุกสิ่งเหล่านี้คือภาพลักษณ์ของนักเตะที่ถูกสร้างมาเพื่อเวทีใหญ่ที่สุดเท่านั้น อีกสิ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ในเวทีระดับโลก คือความเชื่อมั่นที่เขามีต่อเส้นทางของตัวเอง เขาเคยถูกวิจารณ์ ถูกตั้งคำถาม และถูกจับตามองว่าจะสามารถสืบทอดบัลลังก์ต่อจากรุ่นพี่ได้หรือไม่ แต่เขาเลือกที่จะไม่ใส่ใจเสียงวิจารณ์เหล่านั้น เขาใช้สนามเป็นคำตอบ ใช้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ และใช้หัวใจเป็นเครื่องขับเคลื่อน ทุกประตูที่เขาทำ ทุกชัยชนะที่เขาได้ ล้วนเป็นคำตอบให้กับทุกคำถามที่โลกเคยตั้ง ในมุมของแฟนบอล เอ็มบัปเป้ไม่เพียงเป็นนักเตะ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้าน เด็กๆที่เล่นฟุตบอลตามท้องถนน ฝันอยากวิ่งเร็วเหมือนเขา ฝันอยากยิงประตูแบบเขา และฝันอยากชูถ้วยเหมือนที่เขาเคยทำได้ในปี
2018 ความฝันเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เขาได้ไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ในสนาม แต่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของแฟนบอลทั่วโลก ในเวทีระดับโลก ทุกสิ่งทุกอย่างมักถูกขีดเส้นแบ่งด้วยคำว่าความกดดัน และมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถใช้ความกดดันนั้นสร้างตำนานได้ เอ็มบัปเป้คือหนึ่งในนั้น เขาเปลี่ยนความกดดันเป็นพลัง เปลี่ยนความคาดหวังเป็นแรงผลักดัน และเปลี่ยนทุกสายตาที่จับจ้องเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ เมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางที่เขาผ่านมา ตั้งแต่การเป็นดาวรุ่งวัย 19 ปีที่แจ้งเกิดในฟุตบอลโลก 2018 จนถึงการเป็นผู้นำที่ยิงแฮตทริกในรอบชิงฟุตบอลโลก 2022 ชื่อของคีเลียน เอ็มบัปเป้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคสมัยใหม่แล้ว และโลกก็กำลังเฝ้ารอว่าเวทีระดับโลกครั้งต่อไป เขาจะสร้างตำนานหน้าใหม่แบบใดอีก เพราะสำหรับเอ็มบัปเป้ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ถ้วยแชมป์หรือจำนวนประตู แต่คือการทิ้งร่องรอยในประวัติศาสตร์ ที่ทำให้โลกทั้งโลกต้องจดจำ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
หากเรามองย้อนกลับไปในเส้นทางของคีเลียน เอ็มบัปเป้ เราจะเห็นภาพของเด็กหนุ่มจากบองดี้ที่เริ่มต้นจากสนามเล็กๆ จนก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของโลกฟุตบอล ความฝันที่เคยเป็นเพียงความหวังในวัยเด็ก ได้ถูกทำให้เป็นจริง ด้วยความมุ่งมั่น ความพยายาม และความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกการแข่งขันใหญ่ที่เขาได้ลงเล่น ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลก ยูโร หรือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล้วนมีร่องรอยของเขาอยู่เสมอ สิ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้แตกต่างจากนักเตะทั่วไป คือเขามีทั้งพรสวรรค์และพรแสวงอยู่ในตัว พรสวรรค์ทำให้เขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นตั้งแต่อายุยังน้อย แต่พรแสวงทำให้เขาสามารถยืนอยู่บนจุดสูงได้ต่อเนื่อง เขาไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดเรียนรู้ และไม่หยุดท้าทายขีดจำกัดของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสามารถสร้างช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเวทีโลกได้อย่างต่อเนื่อง การแข่งขันที่โลกจดจำเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เกมที่เขายิงประตูได้ แต่รวมถึงเกมที่เขาแบกทีมทั้งทีมไว้บนบ่า เกมที่เขาสร้างแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทีมต่อสู้จนถึงนาทีสุดท้าย และเกมที่เขาแสดงให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความกล้าที่จะยืนหยัดแม้ในวันที่พ่ายแพ้ ภาพที่ติดตาแฟนบอลมากที่สุด คือภาพของเอ็มบัปเป้ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลก 2022 หลังจากที่เขายิงแฮตทริกได้สำเร็จ เขายืนสงบนิ่ง มองไปไกลๆ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา คำมั่นที่ไม่ได้พูดออกมาเป็นคำ แต่ทุกคนเข้าใจว่าเขากำลังประกาศกับโลกว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้ถูกยกย่องว่า เป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนเวทีโลก เขาสามารถต่อสู้เคียงข้างตำนานอย่างเมสซี่ และสร้างชื่อของตัวเองให้ยืนอยู่ในประวัติศาสตร์คู่ขนานไปพร้อมกัน โลกไม่อาจลืมค่ำคืนที่เขาทำให้การแข่งขันฟุตบอลโลก กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าซ้ำไปอีกหลายสิบปี ในขณะเดียวกัน เอ็มบัปเป้ยังคงมีเส้นทางอีกยาวไกล เขายังอยู่ในวัยที่สามารถสร้างผลงานใหม่ๆได้มากมาย โลกยังคงรอคอยว่าเขาจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกได้เมื่อไหร่ เขาจะสามารถพาฝรั่งเศสชูถ้วยฟุตบอลโลกสมัยที่ 3 ได้หรือไม่ และเขาจะสร้างสถิติใดอีกที่จะทำให้โลกต้องตะลึง ทุกคำถามเหล่านี้ยังคงรอคำตอบ และทุกคำตอบจะถูกเขียนขึ้นด้วยฝีเท้าของเอ็มบัปเป้เอง การแข่งขันระดับโลกที่เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจไม่ใช่แค่หนึ่งเกมหรือหนึ่งรายการ แต่คือการเดินทางทั้งหมดที่เขาได้มอบให้กับโลกฟุตบอล นับตั้งแต่การแจ้งเกิดในปี 2018 การต่อสู้ในปี 2022 และการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงในอนาคต ทุกก้าวย่างของเขาคือบทเรียนแห่งความกล้า ความมุ่งมั่น และความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง และในท้ายที่สุด สิ่งที่ทำให้เอ็มบัปเป้ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่เพียงจำนวนประตูหรือถ้วยรางวัลที่เขาได้ แต่คือการที่เขาทำให้โลกทั้งโลกหลงรักในฟุตบอลอีกครั้ง เขาคือเหตุผลที่เด็กๆหลายล้านคน อยากวิ่งเล่นในสนาม อยากเป็นนักเตะ และอยากเชื่อว่าความฝันสามารถกลายเป็นจริงได้ นี่คือคีเลียน เอ็มบัปเป้ ชายผู้ที่ทำให้การแข่งขันระดับโลก ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่เป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่โลกจะไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ จากโลกกีฬาใน Power Play